สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของมือถือ Samsung นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ซึ่งตอนนี้จะมีรุ่นใหม่ออกมานะครับ เป็น Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ก็เลยทำให้ เอ ห้าสาม นะครับ มีการลดราคาลงมาค่อนข้างน่าสนใจ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันนะครับ ให้กับท่านใดที่อยากจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้งาน แล้วก็เน้นเป็นแบรนด์ Samsung นะครับ เดี๋ยวมาดูราคาล่าสุดสำหรับ Galaxy A ห้าสาม กันว่าน่าสนใจไหม ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สี่ ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็ สามสิบสอง ล้านนะครับ ส่วนชิปการประมวลผลเป็น Samsung Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ Octa Core Android เป็นเวอร์ชันสิบสอง หน่วยความจำให้แรมมา แปด นะครับ รอมให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน รองรับการชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี เริ่มกันด้วยราคาจากทางด้านแอป Lazada นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A ห้าสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก สาม สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ ร้านนี้ขายโดยทาง True Move H นะครับ สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่ สาม นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ราคาลดลงไปอีกนะครับ มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็รุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับ ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายเป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ลดราคาให้เหลือ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านชอบของร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A ห้าสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สำหรับสีมี สาม สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่ สอง นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ร้านนี้มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็ได้นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ขายโดยทางร้าน Banana ไอ ที นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าร้านนี้มีเหลือเฉพาะสีดำเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี เป็นราคาในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแบบนี้นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี โปรโมชั่นพิเศษลดราคาล่าสุดนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ที่ราคา หก พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าก็มีโปรลดราคาให้นะครับ จากราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วก็พิเศษนะครับ ถ้าซื้อเป็นเครื่องเปล่าไม่ติดโปร แถมฟรีนะครับ เป็นเน็ตไม่อั้นความเร็ว สิบ เมก เล่นได้นานสูงสุดถึง หก เดือนนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นถ้าเราซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปร ส่วนการซื้อพร้อมโปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าเป็นลูกค้า dtac แบบรายเดือนอยู่แล้วนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย รวมจ่ายทั้งหมดนะครับ ในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ เก้าพันสองร้อย บาท โปร หกเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี จากทางด้านค่าย dtac นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่สองที่นำมาให้ดูกันนะครับ เป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจ แบบแรกเป็นโปร ais Hot Deal นะครับ สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ประมาณ ห้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้าก็ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็โปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน สุดท้ายเป็นโปร ais Best Buy สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เครื่องเปล่านะครับ ลดราคาพิเศษจาก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นจากทางด้านค่าย ais ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H ตอนนี้ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ ถ้ามีก็จะเป็นรุ่น เอ ห้าสี่ ห้า จี นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในเรื่องของราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ มีตัวอย่างโปรโมชั่นมาให้ดูนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทสำหรับลูกค้า True นะครับ ส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ก็ราคา แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเหมือนกัน เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย แปดสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท โปรสำหรับการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ก็ซื้อได้ที่ราคา แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเช่นเดียวกัน รายละเอียดเหมือนกันกับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับมือถือ Samsung นะครับ เป็นรุ่น Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตชอบโปรโมชั่นของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ